ไปสวนทิวลิป ตอนนี้กำลังเดินไปที่สนามบินเพื่อขึ้นรถบัสไปที่ Keukenhof Garden โรงแรมอยู่แค่นี้เว้ย แต่ว่าไปเดินอ้อมเข้าสนามบินแล้วค่อยมาถึงเดินจากโรงแรมอ้อมเข้าสนามบินแล้วออกมาที่ bus station อีกรอบนึงทั้งๆที่ถ้าเดินตัดมาแม่งถึงแล้วอะก็ช่างมันเถอะครั้งแรกเดินผิด แต่ว่าเผื่อเวลาไว้แล้ว จะมีป้ายแบบนี้อยู่ข้างทางก็มาขึ้นอันนี้แหละ คิว bus แล้วก็มีให้สแกนตรงนู้น มี station ให้สแกน credit card ถึงแล้วจ้ะ ประชาชนคนเป็นล้านคนเยอะมาก มาเช้าๆนะ ยิ่งสายยิ่งคนเยอะ มันทัวร์จีนเยอะมากเลยอะคนจีนเยอะมาก คนเอเชียก็เยอะ ซื้อตั๋วมาก่อนนะ อย่ามาซื้อที่นี่ เพราะว่ามันอาจจะช้า สแกนตั๋วก่อนนะ เฮ้ย มันก็บานแล้วนะทิวลิปอ่ะแก อันนี้เป็นส่วนที่เป็น indoor นะ ก็มีดอกไม้ให้ดูอยู่ นี่เหมือนของปลอมเลยสวยมาก มันจะเป็นแบบว่าจัดแสดงดอกไม้แบบว่าดอกไม้จัดใส่กระถางไว้แล้วอะนี่ดอกไม้สีฟ้า
This is the color. <laughs> I remember it still. And then it will be like in Union bouquet. Beautiful.
ดีนะ ถึงแม้ว่าจะมีดอกบางดอกที่ไม่บาน แต่มันก็ถือว่า มันก็โอเคอะเออ มันก็มีแบบทุ่งเล็กๆให้ดูอะไรแบบเนี้ย เออ ซากุระก็มี มีคนนั่งใต้ต้นซากุระด้วยวะนี่ ต้นซากุระ ซากุระจริงไหมเนี่ย เฮ้ย น่าจะจริง ไม่น่าจะเอาของปลอมมาตั้งให้ดูว่าซากุระ
Geschminkte gezicht naar dat zomercarnaval. Ja, ik ben weer op vakantie dit jaar helaas.
เราสามารถถ่ายรูปแบบนี้ได้ไหมโอเคโอเค แค่นี้ก็ได้ ซากุระด้านนี้สวยมาก มีซากุระด้านนี้อีก เลิศ ทิวลิปสวยมาก ทิวลิปบานแล้วจ้า แบบทั้งโดมอะและโซน indoor ไม่มีต้นไม้แปลกๆให้ดูอะไรก็ไม่รู้ สวยมาก ทิวลิปอันนี้สวยมากเลย นี่ Sunrise Spring Sunrise ป่ะ สวยมาก เฮ้ย อยาก run around in tulip field อ่ะ เป็นไง เลิศนะ เออ ไม่กล้าขอให้คนถ่ายรูปให้อ่ะ <laughs> เกรงใจเขา มันสวยมากเลยนะ อยากถ่ายรูปกับ tulip field ตรงนี้ Windmill ข้างหลัง กังหัน กังหันที่ถูกต้องตามประเพณีหรือเปล่า คนเยอะมากแม่ คนเป็นล้าน มาดูกังหันฮอลแลนด์ กังหันลมฮอลแลนด์ นี่มันคือ barn มันคือ windmill อะไรสักอย่างอะนะ ลืมชื่อแล้ว อันนี้เป็นที่ขึ้นเรือนะ ถ้าใครอยากเช่าเรือ เรือมันก็จะล่องไปตามคลอง แต่ก็ไม่รู้ว่าไปไกลขนาดไหนนะ อันนี้เขาไม่ได้ปลูกอะไรก็เลยไม่เห็น โอเค จุดล่องเรืออยู่หลัง กังหันลมนี่ นี่เขากำลัง ปลูกต้นทิวลิปใหม่อยู่นะ เดินอยู่ในเป็นทางให้เดินเข้ามาดูต้นไม้แหละ แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็ยังเขียวๆอยู่ แต่ก็สวยเข้ามาเดินเล่นได้เย็นๆ อยู่ที่ section กล้วยไม้ ก็มีกล้วยไม้ให้ดูในโดม มันก็จะมีกล้วยไม้ให้ดูเยอะๆ แบบกล้วยไม้เท่านั้นอะเออ พอออกจากกล้วยไม้มา ออกจากโดมกล้วยไม้มา แล้วก็จะมีทางเดินตรงไปตรงเนี้ย แต่แบบเดี๋ยวกำลังจะหาแมปดูแล้ว เพราะตอนนี้ไม่รู้ว่าตัวเองเดินถึงไหนละ สวยดี ดูดอกไม้ เล็กมาก อันเท่านิ้วอะ เทียบได้ปะนี่เล็กมากเลย เท่านิ้ว เออบ้านมิฟฟี่ให้คนไปถ่ายรูปนะ นี่ดอกไม้อีกแล้ว สวยอ่ะตรงเนี้ย นี่ทางเดินตรงนี้สวยมาก มีซากุระด้วย อากาศกำลังดีเลยอ่ะ ไม่ร้อนไม่หนาว ถามว่าหนาวไหมก็หนาวอยู่ประมาณแบบสิบองศาอะไรเงี้ย แต่ดี ใครก็ได้ถ่ายรูปให้กูที สวยมากซากุระ นี่ซากุระตรงนี้สวยมาก คนถ่ายรูปกันเต็มเลยมีต้นไม้เล็กๆตรงนี้ด้วย ขึ้นใต้ต้นไม้เลยอะอ่าตอนนี้อยู่บริเวณสวนที่เขาทำดอกไม้โค้งๆอ่ะ สวยดีนะ ดอกไม้ก็บานครึ่งไม่บานครึ่งอ่ะ บางอันก็บาน บางอันก็ยังไม่บาน แต่ก็สวยแล้วอ่ะ เออ ดอกไม้มันก็ควบคุมไม่ได้นะว่าจะให้บานพร้อมกันได้ยังไง แต่สวยดีอ่ะ เป็นทางเดินในน้ำเป็นแบบ เป็นก้อนๆ ให้คนลงไปเดิน แต่คิดว่าน้ำน่าจะไม่ลึกมากเท่าไหร่ ไหนๆขอเดินลงมั่งดิ ลงแบบแปลกๆ เฮ้ยเดินลงมาแล้ว ว่าจะไม่ลงอะนะ สุดท้ายก็ลงจนได้ นี่ ฮ่าฮ่า ก็ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ เดินผ่านจากตรงน้ำพุมาแล้ว ก็มีดอกไม้เป็นหย่อมๆอยู่เรื่อยๆนะ ยี่สิบยูโรนะ ไม่ถูกนะ ยี่สิบยูโรนี่กี่บาท สามเจ็ดคูณยี่สิบอะ เจ็ดร้อยกว่าบาท แปดร้อย ประมาณนั้น แต่ก็ดีอะ สวยเห็นไหม เออ นี่ตรงนี้สวยมาก มีเป็ดกำลัง เป็ดหรือห่านกำลังกินหญ้าอยู่ ชีวิตดีๆที่ Netherlands ป่ะ เป็ด <laughs> ตอนนี้เดินมาถึงตรงอีกฝั่งหนึ่งของน้ำพุ ก็มีแบบดอกไม้เป็นแพรๆหย่อมๆเหมือนเดิม แต่ว่าฝั่งนี้มีเยอะกว่าฝั่งนู้น เนี่ยเป็นทุ่งดอกไม้ข้างหลัง เป็ดว่ายน้ำ นี่ นี่เขาทำดอกไม้เป็นรูปทิวลิปเลยอ่ะ นี่ สวย อยู่บนเนิน เห็นลุงไหม มีลุงด้วย นี่ ลุงตรงน้ำพุ นี่อยู่ตรงต้นซากุระที่ดอกกำลังร่วงเลยอ่ะ สวยมาก นี่ โอเค ดูจากแมปนะ ตอนนี้เราอยู่ในนิทรรศการ ชื่อจูเลียนา มีชุดให้ดู ชุดแบบเนี้ยอ่ะ เออ ชุดประจำชาติผ้าชุด traditional อะไรเงี้ย มีของให้ดูข้างใน น่าจะเป็นประวัติที่นี่ เออ ประวัติที่นี่จริงๆด้วยเนี่ย นี่เขาเคลมตัวเองว่าเขาเป็น most beautiful spring garden in the world เลยนะ เออ ไม่ธรรมดา แต่ก็น่าจะ most beautiful จริงๆอะ เพราะมันสวยจริง ตรงนี้สวยอ่ะ เป็นแอเรียที่แบบนั่งพักผ่อนหย่อนใจ มีน้ำตก ข้างล่างก็มีซากุระ เดินลงไปดูข้างล่างนะ ต้นซากุระสวยมาก อยากถ่ายรูปตัวนี้มากเลยอะ ตัวนี้สวยมากเลย นี่ต้นซากุระ มันเป็นบ้านดนตรีนะ ตอนนี้เดินเรื่อยๆออกมาอยู่ข้างนอกพาวิเลียนเมื่อกี้ที่เราไม่ได้เดินแยกมาตอนแรกก็มีดอกไม้ ให้ดูเป็นหย่อมๆ มีทางเดิน มีน้ำพุ ทางเดินที่เป็นเปลือกหอยอ่ะ มันคือเปลือกหอย มีคน ยืนอยู่ชมวิว โอเค อันนี้คือทุ่งดอกดัฟโฟดิลนะ อืม ก็สวยดี อ่ะ ตอนนี้เข้ามาเดินเล่นในเขาวงกตนะ คนอย่าตามกูนะคะ Don't follow me <laughs> กูเดินผิดค่ะ ถ้าใครตามกูกูเดินผิดนะคะ คือ กูก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะค่ะ เดิน นี่คือเขาวงกตจริงนะ เมื่อกี้เดินไปเจอทางตัน ไปเรื่อยมาก เท้าก็เจ็บ ไหนดูมุมบนนี้เห็นปะ เฮ้ยเดิน นี่เป็นการเดินเขาวงกตแบบเขาวงกตจริงๆอะ ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ยมั้ง แล้วเขามาทำอะไรกัน น่าจะมาถ่ายรูป โอ้โห คนเป็นล้าน ต้องต่อคิวขึ้นอีก ไม่ต่อนะจ๊ะ โอเค เดินออกจากเขาวงกต ทุ่งดัฟโฟดิลจ้า นี่ใต้ต้นซากุระสวยมาก <laughs> ทางนั้นเรายังไม่ได้ไปหรอ ใหญ่มากนะที่เนี้ย เดินมาหลายชั่วโมงมากละ กลับมาที่ทุ่งที่มาเมื่อเช้า ทุ่งมีทุ่งตรงนี้สวยมาก อันนี้มาไปแล้วเมื่อเช้าแต่ว่ามาใหม่เพราะสวยมาก ก่อนกลับมาอีกรอบหนึ่งที่สวยมาก เหมือนของปลอมเลยดูดิสวยมาก อันนี้น่าจะเป็นชื่อฟาร์มอะชื่อฟาร์มที่ปลูกแล้วก็มาจัดแสดงอะเออ เหมือนของปลอมเลย สวยสุดๆ อันนี้ใหญ่มาก ใหญ่เท่ามืออะแต่มันสวยนะ เออ ใหญ่เท่าหน้าแต่มันสวย นี่อยู่ในดงต้นไม้อะ <laughs> ทำไงให้มันเห็นหมดอ่ะ คือมันค่อนข้างมีเยอะ มีหลายสี แบบว่าโดมเนี้ยโดมเดียวอะ ดูทิวลิปได้ทั้งโลกอะ ทุกสายพันธุ์มีหมด โอเค ตอนนี้ก็กำลังจะกลับแล้ว สามโมงเย็น อยู่ตั้งแต่สิบโมงจนถึงสามโมงเย็น กำลังจะกลับแล้วจ้า แลนเสร็จแล้วก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตเลย หาของกิน เอามาดูว่าซื้ออะไรบ้าง อันนี้เคยกินแล้วรอบหนึ่ง ก็ดีนะ โอ๊ต Amsterdam มีชีส มีไข่ข้างใน อร่อย แต่เก็บไว้กินตอนเช้า พรุ่งนี้ก็เอาจะไป Keukenhof เหมือนเดิม อันนี้คือโดนัทที่นิ่มและอร่อยแบบเบียด Krispy Kreme หนึ่งจุดเก้า ยูโร butter cake เจ้าเดิมจ้ะ คืออร่อยมากอ่ะ มันแบบ มันเลิศอ่ะ มันฉ่ำอ่ะ เบียด เอส แอนด์ พี เลย ฉันบอกเลยนะ มาเพื่อกิน butter cake เหมือนเดิมของดี Amsterdam stroopwafel แต่อันนี้ต้องเอามาทำกินเอง ตอนแรกยืนงงว่า ตอนแรกยืนงงอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตว่าใส่น้ำได้เลยไหม แล้วไก่มันจะสุกกว่า คือแบบเนื้อมันแบบว่าไม่ได้สุกมาให้เรา ถ้าเราแค่ใส่น้ำเดือดมันจะสุกให้หรออะไรเงี้ย ยืนมองอยู่นาน แต่ว่าเรามีที่ต้มน้ำมาเอง หม้อต้มเอามาเองเลยจ้า ระหว่างรอราเมงเดือดมากินอันนี้ก่อนเลย butter cake ช่ำๆเลย ทำยังไงแบบเนี้ย roombuter แปลว่า butter เฮ้ยน่ากินนะ <laughs> ทุกคนซื้อหม้อเหอะ มันเลิศมันช่วยชีวิตอย่างแรง โอ้ใส่น้ำเยอะมาก ซื้อเบอร์เกอร์กินดีกว่า <laughs> ไม่ค่อยอร่อย น้ำเยอะเกินขอวิทน้ำออก อือหือ อร่อยขึ้นเลยผงมาม่าทำให้โคตรอร่อยอ่ะ <laughs> หรือไก่แบบนี้มันเป็นไก่ที่ตั้งใจทำมาให้สุกง่ายมันค่อนข้างให้เส้นมาน้อยมากนะ ก็คือกินไม่น่าอิ่มอ่ะ แค่นี้พอแล้วไปกินก่อนนะ